อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาขุดดินทำแปลงผักกันนะคะหลังบ้านป้าอ้วนนี่นะคะ เอฟ ซี ตอนเช้าๆเรายังมี พลังเหลืออยู่นะคะ เอฟ ซี ยังไม่เหนื่อยยังไม่ได้ทำงาน ตรงไหนนะคะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราจะมาขุด ทำแปลงผักสักสอง แป้งนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเศษหินปูนที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ก็คอยดูนะคะว่าเราจะขุดสักนานสักเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะคะเอฟ
โอ้คุณ
ซี ชาลินีบุรษาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ
ไป ไปดูกันเลยนะคะช่วงเวลาเช้าๆอากาศ ไม่ร้อนนะคะเอฟ
แปลงผัก บ้านป้าอ้วนนะเอฟซี
ซีว่าเราจะขุดได้สักกี่แปลงนะคะ
ไปทำเลยนะคะเราจะได้เข้าครัวทำภารกิจที่ ที่ลานปู่นะแป๊บนึงนะเราจะขุดดินแป๊บนึง เราจะขุดดินไว้ แล้วเราจะมาเก็บกองขยะกองนี้ด้วยนะ ตรงนี้รู้สึกว่าดินจะงามมาก เพราะว่าเราปลูก มะเขือนะเราใส่ปุ๋ยด้วย เราจะปลูกหลังบ้านก็มันยังแฉะอยู่ ตรงนี้เราก็ปลูกได้ ปลูกก็ไว้ให้ มี เอฟ ซี มาพักก็จะได้ทำ เก็บกินได้ เรามาทำตอนเวลาเราว่างนะ เรา งานเยอะก็ไปทำงาน แต่ช่วงนี้เราต้องทำงาน ประดับองค์ปู่นะ เหมือนกันนะ เราจะทำให้ดินมันแตก เราต้องยกแบก เหนื่อยเอากระไร เอามาไกลนะที ได้นะกองนี้ เดี๋ยวเราก็เอาปุ๋ยมาโรย นี่ค่ะ เราจะไปตรงนี้อีกแปลงหนึ่งนะคะที่ เหนื่อยเหมือนกันนะ นานๆได้ออกกำลังกาย ขอบคุณนะคะคุณต้นหยงคุณธารณีขอบคุณนะคะ ป้าจุ้ยสวัสดีค่ะ คุณไม้คุณเมชาชาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกระดิ่งแจ้งเตือนรับ กด กดเข้ามาเลยค่ะโอ้แสดงว่า กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วนะคะขอบคุณนะคะ คุณแสงเลวีสวัสดีค่ะ อันนี้คุณอะไรนะเจ็ดหนึ่งเก้าสี่นะคะสวัสดีนะคะ คุณ สมาน ตะลิลิสาเหรอคะสวัสดีนะคะคุณสมควรสวัสดีค่ะ ป้าแก้วชาแนลสวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะป้าไทยบ้านขอให้รวยๆให้ปังๆเด้อขอบคุณนะคะ คุณคุณออปโป้สวัสดีนะคะ อ่าจะปลูกอะไร เหรอจ๊ะอ๋อจะปลูก ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะปลูกแบบ อ่าคุณพี่รักเนาะเขาส่ง เม็ดผักมาเยอะมากเลยนะคะแต่หลังบ้านเราอ่ะมัน ยังมีน้ำเฉอะแฉะอยู่นะคะน้ำยังขังอยู่ฝนตกเนาะ เราก็หาที่ปักแล้วมาปลูกมาหลังบ้านป้าอ้วนเนาะหลังจากบ้านป้าอ้วนมาก็เผื่ออ่าเขาจะทำโน่นโน่นนี่ก็ได้เห็นผักเขียวๆหรือจะหรือจะไปทำกับข้าวกินก็ได้นะเราก็เลย มาปลูกตรงนี้ดีกว่าไม่เสี่ยงเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะย่าโชยสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดียามเช้าค่ะป้าแถวบ้านสวัสดีเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะปลูก แล้วเราจะขุดอีกร่องนึงนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ